เป็นไปได้ไหมในฐานะนักวิจัยที่อาจารย์คนพบข้อมูลเนี่ยคนไทยเราเนี่ยคะ่ะจะอายุยืนถึง100ปีไม่ใช่1,000งปีเกือบจะ1นึ่งปีแล้วนะคะ100 <c oughs> ปีนะคะโดยที่ยังแข็งแรงมีความสุขได้ครับเวลาเข้าสู่สวอตั้งแต่หขึ้นไปเนาะค่ะค่ะร,ร่างกายของเราจะมีการเสื่อมถอยนะครับจากโรคเสื่อมทั้งหลายนะครับภูมิคุ้มกันของเราจะลดลงไปแล้วโอกาสของการเกิดโรคโดยเฉพาะยิ่งมะเร็ง มักจะเกิดขึ้นกับคนที่เกิน65<ค>ะนะครับนั้นโรคมะเร็งก็เป็นโรคที่ทําให้คนเสียชีวิตมากที่สุด <คะ S 2> โรคหัวใจโรคสตโตรก <คะ S 2> นะเส้นเลือดในสมองแตกสมองเสื่อมนะแอลไซเมอร์โรคตับโรคไตสิ่งเหล่านี้ <คะ S 2> เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นพร้อมกับอายุไขของเรานะครับ หนุ่มๆสาวๆมักจะไม่เคยได้ยิน mm hmm. แต่เมื่อถึงสบอแล้วมักจะเกิดขึ้นนะครับในขณะที่เรามีงานวิจัยชัดเจนว่าเราสามารถเพิ่มความยาวเทโลเมียร์ได้นะแล้วก็ทําให้กลับไปหนุ่มสาวอีกทีนอกจากผิวพรรณสวยงามขึ้นแล้วคุณภาพชีวิตก็ยอมจะดีขึ้นเทโลเมียร์ยาวขึ้นก็ทําให้เป็นหนุ่มสาวเพราะฉะนั้นคุณภาพชีวิตสุขภาพของเราก็กลับเป,ป็นหนุ่มสาวอีกทีไม่มีข้อโต้เถียงเลยเลยเข้าใจง,ง่ายๆนะครับแล้วสิ่งที่มหศัศจรรย์กว่านั้นก็คือว่า ไอ้ที่เราไม่เคยคิดอย่างเช่นบางรายเนี่ยที่นอกจากผิวสวยหน้าใสขึ้นมาแล้วเนี่ยสาวๆก็บอกว่าเอ๊ะทำไมเทโลเมียร์ยาวขึ้นแล้วทําให้ไขามาหน้าท้องมันลดลงไปด้วยแล้วก็มีคนที่บริโภคนะวัตรกรรมของเราที่เป็นหนุ่มใหญ่ก็บอกว่าเขาแข็งแรงขึ้นคือสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ชัดเจนว่ามันจะทําให้เพิ่มคุณภาพชีวิตของผู้ที่มีอายุเพิ่ม,มขึ้นนะค,ะครับ ให้สามารถกลับมีคุณภาพชีวิตที่ยืนยาวจากการที่ไม่ติดเชื้อเนื่องจากเรามีการกระตุ้นภูมิคุ้มกันขึ้นมาด้วยเพราะฉะจากการที่เราสามารถที่จะก,กระตุน้นภูมิคุ้มกันโดยเฉพาะยิ่งคิวร์เลอทีเซลล์ซึ่งเป็นเซลล์อัศวินในการจัดการกับเซลล์ติดเชื้อและก็เซลล์มะเร็งและขณะเดียวกันก็เพิ่มความยาวเทอเ์เมียทําให้คุณภาพชีวิตกลับไปเป็นหนุ่มเป็นสาวอีกครั้งหนึง่งแล้วก็โรคที่ควรจะเกิดขึ้นจากความเสื่อมของอายุไขที่เพิ่มมากขึ้น มันก็หายไปด้วยย่อมจะทําให้เรามีอายุยืนถึงเมื่อกี้หมอบอกว่าห0ื่นปีอันนั้นคงไม่ได้นะร้อยปีเนี่ยผมว่าเป็นความฝันเลยด้วยเหตุที่ว่าเราเข้าใจว่าเราสามารถทําให้ถึงร0อปีได้โดยที่มีคุณภาพชีวิตชัดเจนเราจึงได้สร้างสโลแกนสังคมชีวีร0อยปีมีสุขนะโดยนักพัฒร,รมวัฒนชีวากัน